นั่งจ้องหน้าต่าง เครื่องแอร์มันดัง นั่งจ้องหน้าต่างกลัวพี่ก๊อกเหรอ กลัวเหรอลูก หวาดระแวงไปหมดเลยออกมาข้างนอกแล้วกลัว ต้องนั่งเฝ้า ถ้าไม่นั่งเฝ้าก็ไม่กล้าออกมา กลัว เด็กขี้กลัว หนวกหูเสียงแอร์ไหม หนวกหูแอร์ป่ะ กิ้งเข้าไป ขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลย เอาเข้าไป เอากิ้งเข้าไป ขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลย เอ้ย ชอบนักกันได้ออกข้างนอกเลยกิ้งไปกิ้งมา อารมณ์ได้ออกข้างนอก ได้ออกข้างนอกก็จะมีอารมณ์เนี่ย <laughs> ได้ออกข้างนอกอารมณ์ก็สิส่ำนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ดีใจ กิ้งไปก็กิ้งมา กิ้งมาก็กิ้งไป แอ๊ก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  เห็นนก เห็นนก เสียงเพิ่น เวลาเห็นนก กิ้งไปกิ้งมา นี่คืออารมณ์ได้ออกข้างนอก ได้ออกนอกบ้าน กิ้งไป กิ้งมา มาหน่อย จะนอนอยู่อย่างนี้เหรอไม่เข้าบ้านเหรอ ชอบนักถ้าได้ออกข้างนอกอะ เสียงอะไรลูกตกใจอะไรอะ <laughs> สะดุ้งเลย ตกใจอะไรเสียงก่อสร้างเขาโยนเหล็ก ปะเข้าบ้านปะ หนวกหูเสียงแอร์ค่ะ หูตั้งเลยตกใจ ปะลุกเถอะเข้าบ้านปะ ไปยัง ไปยังเร็ว จะไปทำงานแล้ว ลุก เร็วๆ หวาน ลุกขึ้นแล้ว แม่ไม่รอนะปล่อยให้อยู่นี่นะ เร็วลุกขึ้นเข้าบ้านพอแล้ว ลุกเร็วๆ ไปละ